รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณพระช่วยวันนี้พบกับการเล่นหนังใหญ่ครั้งแรกของน้องไกด์กันตพลนักแสดงรุ่นใหม่ที่จะมาเรียนรู้การแสดงหนังใหญ่กับคุณครูหมูทายาทผู้สืบทอดหนังใหญ่วัดขนอนในช่วงวัยรุ่นเรียนไทยมาเอาใจช่วยกันว่าภายใน1วันน้องไกด์จะสามารถเล่นหนังใหญ่ได้หรือไม่
ค่อยๆไปแบะให้มันให้เหลี่ยมมันลงให้ได้ฉากเลยเวลาเราแสดงเราต้องให้เหลี่ยมลงฉากนี้
เฮฮาไปกับชอยหน้าม่านในวันนี้เสนอตอนเด็กแว้น
ความแซ่บเธอไม่เป็นสอง ความสยองก็ไม่รองใคร
และในช่วงสุดท้ายพบกับประเพณีโบราณที่หาดูยากพิธีโกนจุก ทั้งหมดนี้มีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 10 โมงตรงครับผมคุณพระช่วยครับ
ครับทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ครับผม
ช่วงแรกครับผมวัยรุ่นเรียนไทย
ครับผม
เราจะพาเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ๆนะครับผมไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของไทยในเรื่องของศิลปะการแสดงทั้ง4ภาคเลยนะครับ
ครับ ครบเลยนะ
ครบเลยไม่ว่าจะเป็นการแสดง ด้านการร้อง
ครับผม
การรำหรือการเล่นดนตรี
ครับผมนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวการแสดงศิลปะเรียกว่าการแสดงหนังใหญ่
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยเคยมาออกในรายการคุณพระช่วยด้วย
ถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงเลยนะ
ครับผม
หนังใหญ่ก็คือจะต้องมีตัวหนังเชิด
ตัวเชิด
อะไรโอ้โหแล้วส่งเด็กเราส่งไปจะได้ไหมเนี่ยฮะ
น่าสนใจนะครับ <laughs> ผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้ครับเป็นคุณครูผู้เป็นทายาทผู้สืบทอดหนังใหญ่วัดขนอนนะครับก็คือครูหมูจรัญถาวรนุกูลพงศ์ครับพี่เท่ง
ครับผม และสำหรับวัยรุ่นนะครับที่ส่งไปเรียนนะฮะเป็นนักแสดงวัยรุ่นไฟแรงครับผมน้องไกด์กันตพลครับผม เราไปดูไหมว่าเขาซ้อมกันยังไง
วิธีการสอนของครูด้วยเนาะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อย่างน้อยคือการแบะเหลี่ยม
พื้นฐานเนาะ
จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
สวัสดีครับผมไกด์กันตพลครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันที่วัดขนอนจังหวัดราชบุรีครับวันนี้ผมก็ได้รับโอกาสพิเศษจากทางรายการได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการแสดงหนังใหญ่ครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนะครับเราไปเจอกับคุณครูของเรากันเลยดีกว่าครับไปเจอกับคุณครูหมูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณครูหมู <laughs> คือผมมีเรื่องสงสัยนิดนึงอะครับคือผมเองก็เคยได้ยินเกี่ยวกับหนังใหญ่มาบ้างแต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครับว่าหนังใหญ่คืออะไรอยากให้ครูหมูช่วยเล่าแล้วก็อธิบายให้ฟังหน่อย
คำว่าหนังใหญ่เนี่ยมันเป็นการแสดงก็หนังใหญ่เนี่ยเป็นต้นแบบของการแสดงโขน ก็คือโขนเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากหนังใหญ่ การชักนาคดึกดำบรรพ์แล้วก็ กระบี่กระบองรวมกันมาเป็นโขนในปัจจุบันดังนั้นหนังใหญ่ก็คือเป็นการแสดงต้นแบบของโขนอีกทอดหนึ่งอีกต่อหนึ่งมาครับหนังใหญ่เนี่ยต้องแสดงเรื่องแสงเงาต้องมีจอต้องมีไฟจากด้านหลังจอ
แล้วอย่างทางวัดขนอนนี้คือมีอะไรที่สำคัญถึงแตกต่างจากที่อื่นเหรอครับ
ถ้าเกิดเราจะพูดถึงความแตกต่างของหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยก็คือหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยอายุน้อยกว่าหนังใหญ่ ทั่วประเทศที่มีอยู่คือวัสดุที่ใช้กับการทำตัวหนังเนี่ยคือมาจากหนังวัวหรือหนังควายเลยมันจะมีหนังอยู่2ประเภทที่เรา ยังไม่เข้าใจกันก็คือหนังตะลุงกับหนังใหญ่ วัสดุเดียวกันแต่ว่าวิธีการแสดงมันแตกต่างกันขนาดของตัวหนังก็แตกต่างกันและอีกอย่างคือหนังใหญ่เนี่ยเป็นการแสดงชั้นสูงซึ่งมีบันทึกในกฎมณเฑียรบาลในสมัยอยุธยาชัดเจนเลยว่ามันจะต้องแสดงเฉพาะในรั้วในวังหรือไม่ก็แสดงต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือแสดงกับงานพิธีใหญ่ๆเท่านั้น
และจุดสำคัญของการแสดงหนังใหญ่นี่คืออะไรล่ะครับ
ของวัดขนอนเนี่ยเป็นหนังใหญ่ที่เกิดในสมัยรัชกาลที่5แล้วก็เป็นทางวัดเนี่ยสร้างเองก็เลยเป็นหนังใหญ่คณะราษฎรคณะเดียวในประเทศไทยที่ทางชาวบ้านสร้างทางวัดสร้างขึ้นมา
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้จักศิลปะการแสดงหนังใหญ่กันไปคร่าวๆแล้วตอนนี้ผมพร้อมเต็มที่แล้วครับเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยไหมครับและก่อนอื่นขั้นตอนแรกนี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าจะเริ่มอยากจะหัดจะฝึกนะครับต้องมีการไหว้ครูไหว้ครูก็คือตอนนี้คุณพ่อท่านยังเป็นครูใหญ่อาวุโสของหนังใหญ่
ไปเริ่มกันเลยไหมครับ
ครับเชิญครับ เรานั่งก่อน คุกเข่าก็ได้คุกเข่าก็ได้เอาวางก่อน
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ คุณพ่อซึ่งเป็น ครูใหญ่อาวุโสของหนังใหญ่วัดขนอน
ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนน้องไกด์ก็ต้องทำการไหว้ครูเพื่อมอบตัวเป็นศิษย์ตามประเพณีกันก่อนครับ น้องไกด์ทำการไหว้ครูจับมือเป็นศิษย์เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าเสร็จพิธีพร้อมที่จะเข้ารับการสอนแล้วล่ะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนคุณครูหมูก็ได้พาน้องไกด์เดินชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนกันก่อนครับ หนังใหญ่เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมไทยซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นการแสดงชั้นสูงที่รวมศิลปะอันทรงคุณค่าไว้หลากหลายแขนงวัดขนอนมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการอนุรักษ์หนังใหญ่และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกฝนศิลปะการทำตัวหนังอีกด้วยละครับ
โหครูครับผมเห็นหนังแต่ละประเภทผมอยากเล่นแล้วครับ
ครับ
เราไปเริ่มกันเลยดีไหมครับ
ก่อนที่จะเริ่มหรือว่าจะแสดงหนังจริงอ่ะเราต้องไปหัดพื้นฐานก่อน ส่วนพื้นฐานเนี่ยมันจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมี วิธีการยังไงบ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรามาถึงเราก็จะมาจับหนังแล้วเชิดเลยมันมีขั้นตอนพร้อมไหมล่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยเราเดี๋ยวไป
ได้ครับ
ครับ
ถ้าน้องไกด์พร้อมแล้วก็ไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ
เอาละครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยไหมครับ
ครับเนี่ยคือขั้นตอนแรกที่เราจะให้น้องไกด์ได้ลองก็คือ จะถีบเหลี่ยมนะครับการ
ถีบเหลี่ยม
ถีบเหลี่ยมก็คือเราต้องเอาหลังดันไว้กับเสานะครับแล้วเราก็จะลงเหลี่ยมแล้วจะนั่งเขาจะนั่งลงไปอย่างนี้แล้วเขาจะถีบหน้าขาเราให้กล้ามเนื้อมันฉีกออกนะครับเดี๋ยวจะให้นักแสดงรุ่นพี่เนี่ยเขาถีบให้นะครับ
อ่า อ่า
ทดลองดูนะครับเดี๋ยวลองเอา ลอง
ครับผม
แม่เข่าไม่ติดผ้า แล้วก็นั่งส้นเท้ามันต้องชิดแล้วก็ดัดหลังไว้งั้น
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาจะถีบตรงหัวเข่าเราเข้าไปเพื่อให้กล้ามเนื้อแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ
ครับผม
ลงไป ค่อยๆค่อยๆ
เบาๆกับผมหน่อยนะครับ
นี่แค่เพิ่งเริ่มเองน้องไกด์ของเราจะไหวไหมล่ะครับเนี่ย
จับตรงนี้ไว้คือต้องให้อกแอนเวลาเราเชิดหนังเนี่ยเราต้องให้แบบดูแล้ว smart ดูแล้วเท่อะ อย่าให้หลังมันค่อมอย่าให้ต้องดูอกแอนค่อยๆนะ
อ่าได้ครับ
ถ้าไม่ไหวบอกนะบอกเขา ค่อยๆไปแบะให้มันให้เหลี่ยมมันลงให้ได้ฉากเลยเวลาเราแสดงเราต้องให้เหลี่ยมลงฉากนี้เลย ต้องให้เหลี่ยมลงฉาก
นี่แค่ท่าแรกเองนะครับโดนถีบเหลี่ยมเข้าไปถึงกับร้องโอยเลยล่ะครับน้องไกด์แล้วจะไหวไหมล่ะครับเนี่ย
ตะกี้หลังจากที่เราได้ถีบเหลี่ยมกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรล่ะครับ
คือขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราวอร์มกล้ามเนื้อการถีบเหลี่ยมแล้วเราก็จะมาท่าทางของการเชิด การเชิดก็คือการไอ้ที่เราลงเหลี่ยมไว้ต้นเนี่ยมันจะให้ลงอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็จะใช้ปลายเท้าในการเชิดทีนี้เดี๋ยวก่อนจะเชิดอ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องไกด์ดู
อืม
นักแสดงซึ่งเป็นรุ่นพี่ให้เขาดูว่าท่าทางการเชิดมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าไกด์ต้องถือตัวนี้ไว้เพื่อบังคับมือ
อ่าครับ อืม ขอบคุณครับ
เพราะนักแสดงเนี่ยเขาบังคับมือเขาได้แล้วเขาเชิดมานานแล้ว
อ่า
ครับทีนี้ก็จะมีท่าทางของการลงเหลี่ยมไปเดี๋ยวเอาเลยนะ พร้อมเดี๋ยวลงเหลี่ยมก่อนลงเหลี่ยมหรือเราจะเนี่ยลงเหลี่ยมลงไป ลงเหลี่ยมลงไปส้นเท้าเราให้มันดูได้ขนานกันแล้วอกสวยๆอกอย่าหลังค่อมหลังค่อมไม่
อืม
smart ไม่เท่นะครับทีนี้ก็เริ่มเชิดดูจากเขาก็ได้แล้วเชิดหน้าคือเชิดไป เนี่ยคือใช้ปลายเท้าขยับ
อ่า
ปลายเท้าขยับ ใช้ปลายเท้าขยับเนี่ยคือแต่เหลี่ยมเราต้องอยู่ให้ได้ฉากได้เหลี่ยมของเราอย่างนี้เนี่ยดูลักษณะ
อ่า
แต่เวลาเราเชิดจริงๆเราดูจากเขาเนี่ยหน้าเขาจะไม่ก้มมอง
อ่าครับ
จะเชิดหน้าแล้วอกต้องแอนสวยๆแล้วก็เชิด เนี่ยนะครับเห็นไหมเขาจะใช้ปลายเท้าในการยก ที่แสดง
อ๋อ
ให้เชิดตามเลย เชิดตามเขา
คืออย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช้ ต้องขยับใช้ขยับปลายเท้าเชิดหน้าไว้ขยับปลายเท้าแล้วเชิดหน้าไว้ ใช้หัวไหล่ขยับนิดๆนิดๆนิดๆเอวอ่ะคือเอวอ่ะเอวนิดๆนิดๆ
อ่า
น้องไกด์ได้ฝึกขั้นตอนพื้นฐานที่2นั่นก็คือการเชิดน้องไกด์เป็นเด็กที่มีความตั้งใจถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเรียนรู้ท่าต่างๆได้อย่างรวดเร็วต้องยกนิ้วให้เลยละครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของการเชิดเดี๋ยวเราจะเข้าอีกท่าหนึ่งก็คือท่าเต้นหรือการย่ำเท้า
อ่า
ก็คือ จะคล้ายๆกัน เราลงเหลี่ยมเหมือนกันลงเหลี่ยมแต่นี้หลังจากที่เราจะขึ้นเป็นนี้เราจะใช้เป็นการย่ำจะเป็นการย่ำเท้าเป็นการย่ำเท้าเวลาเดินทับของลิงของยักษ์เราต้องย่ำเท้าเป็น
อืม อ๋อ อ๋อแต่รอบนี้คือเราเอาลงได้เอาลงได้เลย
ใช่ใช่ใช่เอาลงฝ่าเท้าได้แต่ว่า พยายามอย่าให้เท้ามันมาอย่างนี้
อ๋อ
ให้เท้าเป็นฉากอย่างนี้ ปลายเท้าให้เป็นฉากนี้
คือตรงอย่างนี้เลยใช่ไหมหรือว่า
ครับ ให้ตรงอย่างนี้เลยอย่างประมาณนี้อาจจะล้ำหน่อยก็ไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วเราก็บังคับเหลี่ยมเราไว้เวลาเราขึ้นเราก็ขึ้นแบบขึ้นย่ำลงไป
อ่า อ่า
ย่ำลงไป
ไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องไกด์ฝึกมาได้ไม่ถึงวันแต่ลีลาท่าทางก็เริ่มเป๊ะแล้วนะครับนี่ถ้ามีเวลาฝึกซ้อมเพิ่มอีกสักนิดก็คงสามารถร่วมคณะกับพี่ๆได้เลยละครับ
ตะกี้ที่เราได้เต้นไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี่คือขั้นตอนสุดท้ายหรือยังครับ
ครับสุดท้ายแล้วทีแรกก็คือมีการเชิดการเต้นนะครับแล้วก็มาถึง ท่าทางของการขึ้นเดี่ยวขึ้นชะเง้อขึ้นเก้งเราจะเรียกแบบไหนก็ได้นะ มันจะเป็นท่าทางของการชะเง้อมันจะต้องใช้การ เกร็งขา ก็คือบอกว่าเราต้องยืนขาเดียวอ่ะ
อืม
นึกออกไหมต้องยืนขาเดียวแล้วก็มีตัวหนังขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องยืนอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราจะยกเนี่ยพยายามดูปลายเท้าให้มันอย่าให้มันลงอย่างนี้
อ๋อ
ให้มันขึ้นให้มันให้กระดกให้ปลายเท้ากระดกขึ้นนิดนึงให้มันได้ฉากได้ฉากอะไรเงี้ย
ครับ
ไป ไม่เราไม่ต้องขยับขาเท้าก็ได้เอาอยู่ตรงฉากเรานี่แหละ
อ๋อ
ปึ้ง ปึ๊บแล้วก็ขึ้นเลย ปึ๊บแล้วก็เอี้ยวตัวไปข้างโน้มข้างหน้ามันจะได้ยันตัวได้
อ่า
นั่นแหละลองอีกทีนึง ลองนั่นแหละขาก็ประมาณนี้ให้มันเข้ามานิดนึง
ตอนนี้น้องไกด์ได้เรียนท่าทางในการเชิดหนังใหญ่ครบทุกท่าแล้วซึ่งแต่ละท่าที่เรียนมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแต่น้องไกด์ก็มีความตั้งใจและอดทนที่จะเรียนรู้ค่อยๆฝึกฝนทีละนิดน้องไกด์ของเราจะทำสำเร็จหรือไม่อย่าลืมไปเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ
สุดยอดพี่ขึ้นไปแล้วเหมือนตะคริวจะกินเลย จริงแบบ
<laughs>
ขอให้ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการแสดงหนังใหญ่ก็อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสู้ไปพร้อมผมครับผมจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
รู้ว่าน้องเขาจะทำได้หรือเปล่ากลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับ
แล้วจะทำได้ดีไหมครับผม
เอาช่วงที่แล้วเราได้ไปดูน้องกันแล้ว
ดูกันแล้ว วิธีการสอนการฝึกฝนกันโชว์พิเศษจากน้องด้วยและครูด้วยอยู่เหมือนกันครับผม
แล้วก็มีโชว์ด้วย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ครับผมโอ้โห เอาเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยครับกับครูหมูและน้องไกด์ ลูกศิษย์กับครู
ครับผมเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผมขอเชิญครูหมูคุณจรัญครับและน้องไกด์กันตพลเชิญครับ
เชิญครับ
หมูสวัสดีครับน้องหมู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องไกด์
ครับ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับผม
ครับ
ไกด์ นะชุดพร้อมชุดพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
นะครู
เหมือนจะออกรบอ่ะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมมันถึงเวลาแล้ว
ตื่นเต้นมากครับ
มันจะทำข้อสอบแล้วนะ
ครับ
ใช่ครับเหมือนเวลาซ้อมแล้วก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วก็แบบวันนี้ตื่นเต้นครับแทบนอนไม่หลับเลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องโชว์แล้วนะ
โอ้นะ
ครับ
ต้องโชว์แล้วก่อนอื่นเลยทางรายการติดต่อไปฝึกหนังใหญ่
ตอนแรกผมไม่เข้าใจเลยครับว่าหนังใหญ่คืออะไรได้ยินครั้งแรกคือแบบภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เหรอหรือว่าอะไรครับผมไม่ค่อยเข้าใจครับเพราะแบบผมเองก็ยอมรับว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่วันๆก็เล่นแต่มือถือดูแต่ทีวีอะไรครับยังแบบไม่มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเท่าไหร่ครับพอเขาติดต่อมาผมก็ได้แบบมีการไปดู
ยังไงเนาะ
YouTube ดูอะไรต่างๆเพื่อศึกษาคร่าวๆครับ
ครับหาข้อมูลเนาะ
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็รู้สึกน่าสนใจแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าหนังใหญ่คืออะไรครับ
คุณหมูถามหน่อย การแสดงหนังใหญ่นะมันจะอยู่ในงานอะไร
หนังใหญ่ได้บันทึกไว้ในกฎมณเฑียรบาลว่าเป็นการแสดงศิลปะชั้นสูงที่เป็นต้นแบบของการแสดงโขน ก็โขนเนี่ยได้รับท่าทางการเชิดหนังใหญ่เนี่ยมาจากไอ้โขนเนี่ยได้รับอิทธิพลจากหนังใหญ่แล้วก็
หนังใหญ่
การแต่งกายมาจากการชักนาคดึกดำบรรพ์แล้วก็การต่อสู้ก็คือกระบี่กระบองก็มารวมเป็นโขนปัจจุบันอันนี้คือเป็นต้นแบบของการแสดง โขนด้วย
ใช่เพราะผมก็เคยจำภาพเก่าได้เพราะว่ามัน การแบะเหลี่ยมใช่ไหมฮะ
ครับการแบะเหลี่ยมการแบะเหลี่ยมการลงเหลี่ยมการลงเหลี่ยมต้องให้ดีหน้าอกต้องเชิดต้องดูแล้ว smart นะครับถ้าไปหลังค่อมอย่างนี้ก็มันเหมือนหาตัวอะไรกินอยู่ข้างๆนี้
โอ้แหมช่างเปรียบเทียบ
มันต้องแบบเชิด smart หน้าตามันต้องไปตามหนัง
คือ บุคลิกมันต้องอย่างคุณว่าต้อง smart
ต้อง smart ครับ
ถึงต้องเท่
ครับ
และอารมณ์ตัวเชิด กับเรียกนะ
ตัวหนัง
ตัวหนังครับ
ตัวหนังต้องอารมณ์พาไป
เราต้องสัมพันธ์กับตัวหนังเหมือนกับว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้น แต่เราจะไม่เด่นกว่าตัวหนัง เราต้องลองมาตัวหนังแต่ว่าเราไปทำให้หนังได้มีชีวิตขึ้นก็คือเราอย่างเช่นเราเป็นหนุมานเราเป็นตัวทศกัณฐ์เป็นตัวพระรามเป็นสีดาอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้อง ท่าทางอารมณ์เราต้องไปตามนั้น
ครับ
แล้วความแตกต่างของหนังใหญ่กับโขนก็คือแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าโขนแต่งตัวเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะต้องเป็นตัวนั้นอย่างแต่งตัวเป็นลิงก็เป็นหนุมานก็เล่นทั้งตอนทั้งฉากเลยแต่หนังใหญ่คนเชิดเนี่ยจะต้องเป็นลิงยักษ์พระนางต้องเป็นได้หมด
อื
อ๋อ
ม
ตัวสีดาก็ใช้ผู้ชาย
ครับใช่ไกด์ถ้าเกิดไกด์ยังเรียนแต่ผมต่อไปเรื่อยๆอาจจะเชิดเป็นตัวนางเป็นตัวพระอะไรอย่างเงี้ยครับลิงก็เท้าต่ำยกเท้าต่ำ
อืม
ยักษ์ก็ยกเท้าสูงขึ้นแล้วลงให้หนักแน่นขึ้นอย่างเงี้ยคือการสื่ออารมณ์ของตัวนักแสดงให้ตัวหนังนั้นมันรู้คนดูแล้วรู้สึกว่านี่มันเป็นยักษ์จริงๆแล้วก็คำพากย์คำเจรจาก็เป็นมีส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือหนัง
มีชีวิต
อืม
ใหญ่ครับ
ในใจกลัวไหมกลัวว่าแบบ <tsk> กลัวว่าจะทำไม่ได้ไหมเพราะว่าค่อนข้างยาก
กลัวครับกลัวมันมีกลัวอยู่แล้วครับเพราะอย่างที่เราดูใน YouTube ตอนแรกเนาะเราก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมเขาต้องทำท่านี้ทำไมเขาต้องทำแบบนี้คือผมมีแต่คำถามใช่ครับ
เออ คำถาม อืม ทีนี้ไปถึงการฝึกสิ เวลาไปฝึกไปเจอคุณครูหมูครั้งแรกเป็นไงเห็นหน้าตาครูหมูแล้วหนีเลยไหม
ตอนแรกกลัวครับ ตอนแรกกลัวกลัวเลยเกือบขับรถกลับบ้านแล้วครับ
เห็นหน้าครูเฮ้ยมาฝึกหนังใหญ่หรือจะออกปล้นวะ
<laughs> อืม
แต่พอเราเรียนจริงๆก็แบบทั้งครูทั้งพี่ทุกคนเขาก็แบบสอนเราดีมากเลยครับ
อืม
เขาแบบน่ารักกับเราเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งครับ
เออ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่เกรงไม่กดดันอะไรครับใช่
ครับ
ดุไหม ครูหมูดุไหม
ครูหมูไม่ดุครับไม่ดุไม่ดุแ
เออ
นะ
ต่ถ้าทำผิดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
โอ้
แล้วเป็นไงครูหมูได้เห็นความสามารถเห็นความตั้งใจเขาไหม
ก็ตอนแรกไปเลยก็ยังมองอยู่ว่ามันจะได้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่พอเวลาเริ่มที่เขา เริ่มที่จะเริ่มฝึกเนี่ยเห็นความตั้งใจเขาก็คือเวลาคนที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยพอลงเหลี่ยมโดนถีบเหลี่ยมมันจะปวดจะเมื่อยแน่นอนอ่ะมันเหมือนคนกำลังจะออกกำลังกายมันต้องวอร์มร่างกายอะไรเหล่านี้
อืม
อืม
เมื่อปวดแต่เขาก็ไม่ท้อเลยเขาก็แบบเอาต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
ยืดตัว เป็นไง แรกๆที่ถีบเหลี่ยม
โอ้โห ผมแทบลุกไม่ขึ้นเลยครับ
น้องๆบางคนยังไม่เข้าใจคำว่าถีบเหลี่ยมคือ
<laughs> อ่ะพี่เท่งแนะนำหน่อย
หลังนี่จะ
ใช่
ชนเสานะ
ใช่ครับ
หลังชนเสาแล้วก็
อือฮะ
ครับ
อย่างนี้
อ่า
ขาสองข้าง
มันจะมีพี่เลี้ยง
ใช่ครับ
ใช่
เขาหันหน้าแล้วก็เอาเท้าเนี่ยดันนี้
ครับเอาเท้า ดัน
อืม
ดันชนเสาเนี่ย
ครับ
โอ้โหโอ๊ย
แล้วก็มีพัก
โอ๊ยโอ๊ยพอละ
<laughs> ตีพี่ได้ด้วยเหรอ
ครับ
มันปวดนะคน
โอ้
ครับ
ไม่เคยอ่ะ
เนอะ
มันเป็นการคลายกล้ามเนื้อก่อนจะเริ่มหัดเริ่มซ้อมเริ่มแสดงอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีการถีบเหลี่ยมครับ
อืม จุดเริ่มต้นเลยเนาะจริงๆการฝึกที่จะสามารถเชิด ร่วมกับรุ่นพี่ออกงานได้เนี่ยจริงๆต้องใช้เวลานานไหมครับครู
นักแสดงที่เราฝึกกันอยู่พื้นฐานอย่างเดียวยังไม่ใส่ท่าทางแบบอารมณ์ให้อะไรให้เลยอยู่มัน3 เดือนยังต่ำ
3 เดือน
3 เดือน
อ๋อประมาณ 90 วันนะ
คือ ครับ90 วันแต่ต้องดูที่ทักษะของนักแสดงด้วยถ้าทักษะเขาดีเราก็จะเริ่มใส่ท่าทางมันมีพื้นฐานกับท่าทางที่จะต้องมันจะมีท่าเชิดท่าเต้นรวมกันตีง่าโกงสอนแผงสอนอะไรเหล่านี้เป็นศัพท์ของหนังใหญ่อะครับมันจะต้องมีแล้วก็
อืม อืม รายละเอียด
นักแสดงก็จะต้องรู้เลยจะต้องใส่ไปถ้าอยู่กับเรานาน
แต่นี่เวลาค่อนข้างจำกัดมาก
อืม
ๆครับ
เลย
จำกัดเราก็เลยเอาท่าพื้นฐานในการต่อสู้ให้เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขามาฝึกมาซ้อมเอาอะไรเงี้ย
โอ้ อืม
เห็นบอกว่าเดี๋ยวโชว์เนี่ยจะมีการ ลอยด้วยไหม
ครับมีฝึกขึ้นลอยอันนั้นก็มหัศจรรย์
เออ
ต้องรอดูเอาเอง <laughs> ต้องรอดูเอาเองครับ
เหรอฮะ วันนี้จะเป็นชุดไหนครับ
เป็นตอนจับลิงหัวค่ำเขา
อ่า
ครับ
เรียกว่าเป็นการออกแขกเรียกคนดู
อ๋
ครับ
เหมือนโชว์เริ่ม
อ
ครับสมัยก่อนไม่มีเครื่องเสียงนะครับไม่มีเครื่องเสียงไม่มีอะไรก็จะมีกองเสียงตุ้ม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 หนังใหญ่จะเล่นแล้วนะเว้ยหนังใหญ่จะเล่นอะไรคนดูก็จะมาดูกันอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ต้นนะก่อนที่จะโชว์ เริ่มทยอยมาดู
อ่ะวันนี้ไกด์เป็นลิงขาวลิงดำ
ใช่ครับ ลิงขาวครับ
ลิงขาวนะ
ครับ
ไปดูลิงขาวแล้วจะมีไฮไลท์ด้วยนะต้องดูดีๆนะ
ครับ
ครับ
1 วันไม่ถึง1 วันเนี่ย
ครับ
ฮะ
ฝึกได้แค่ครึ่งวันเอง
ครึ่งวันครึ่งวันครับครึ่งวัน
ครับผม
มาดูโชว์ดิครับผมพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
โอ้ โอ้โหนะ
โอ้ ไม่ธรรมดานะ
ครับผม
เออเป็นไงไกด์
นะ
พอแสดงจบแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ จะว่ารู้สึกยังไงดีครับก็รู้สึกว่า ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าผมจะสามารถทำได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนาะเพราะเราก็ไม่ได้มีเวลาซ้อมเยอะแต่
ครับ
อืม
ก็เราก็ได้มีความตั้งใจอย่างที่บอกไปนะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจครับ
อืม นะ
ครับ
ดีใจครับดีใจกับครูดีใจกับผมรู้สึกดีใจกับทุกคนหมดเลยครับ
ครับ
ว้าวมากเลยอ่ะไกด์
ครับ
ถ้าลอยใช่ไหม
ครับท่าลอย
ขึ้นลอย
ถ้าลอยอ่ะ
ผมก็อึ้ง
เวลาไปซ้อมมันลงเพจหลายทีใช่ไหม
โอ้ย
ครับ
หลายรอบเลยครับ
มีให้ประคองกันไว้
เหยียบพลาดไหม
เออ
มีประคองจะมีนักแสดงรุ่นใหญ่คอยประคองก่อนสัก 2-3 รอบแล้ว
อ๋อพยุงก่อนอ๋อ ในช่วงเริ่มต้น
พอเขาทรงตัวได้อะไรได้แล้วเนี่ยก็คือปล่อยเขาเลยครับ
อืม
เออ
มันเป็นท่าโชว์นะพี่เท่งนะ
ถ้าโชว์แล้วเมื่อกี้
อ๋อ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
ว้าวเลยอ่ะต้องไปโชว์นิ่งมากเลยนะ
นะ
ครับ
เพราะทุกคนแบบเฮ้ย
เซได้
เซได้นะ
พอใจไหมพอใจผลงานตัวเองไหม
พอใจมากครับไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาอยู่ในระดับนี้ได้ครับใช่
ให้คะแนนตัวเองไงครับถ้ามีสัก10คะแนนไกด์ให้ตัวเองสักกี่คะแนนในวันนี้
ให้11ได้ไหมครับ
โอ้โห
ไม่
เออ
11
ให้เยอะ
อันนี้ดีนะให้กำลังใจตัวเองอ่ะ
เออ
คือ พี่ชอบไง
เออ
คือเขามีความตั้งใจใช่ไหมครู
เนอะ
ครับ
มีความตั้งใจ
มาก่อนเลย
เพราะเวลาฝึกมันเห็นบอกครูบอกครับไม่ได้ฝึกถึง1 วันนะ
ครับ
แค่ครึ่งวัน
ครับครึ่งวัน ก็คือตอนที่น้องกายไปฝึกครึ่งวันเนี่ยก็คือเรา ใส่พื้นฐานให้ก่อนแล้วก็ที่เหลือหลังจากนั้นให้เขาไปฝึกซ้อมเอาเองแล้วก็ให้ผสมท่าผสมอะไรไปแต่ทีนี้ว่าที่เห็นว่าเขาน่าจะทำได้ตอนแรกที่เจอนะครับเพราะว่า
อืม
ดูความตั้งใจของเขานะครับตั้งใจก็คือถามว่าเหนื่อยไหมเจ็บเมื่อยไหมปวดไหมเขาบอกไม่เป็นไรครับครูเดี๋ยวผมจะทำต่อให้ได้อะไรเงี้ยครับอันนั้นคือความตั้งใจที่มันสามารถทำอะไรทุกสิ่งอย่างได้ต่อไปถ้าเกิดเขาตั้งใจ
อืม อืม
อืม
ครับ
นะ
เพราะอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลยแล้ว
ครับ
อืม
อยู่ในวันหนึ่งอ่ะต้องไปย่ออย่างเงี้ย
ครับ
เออ
แล้วก็เดินแบบเดินใช้อะไร
ใช้ปลายเท้าครับ
ปลายเท้
ปลายเท้า
ครับ
าลงเงี้ย
ครับ
แล้วก็ซอยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องเกร็งเอ้ยได้เหมือนกันนี่
ครับ
ฮะ
ครับ
ครับเอาให้ครูหมูฝากถึง เด็กสมัยใหม่นะครับผม
ครับก็คือถ้าพูดถึงการแสดงหลายๆแขนงไม่ว่าจะเป็นของไทยเราทุกอย่างวัฒนธรรมการแสดงหรือวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ย เด็กสมัยใหม่จะไม่ค่อยรู้จักบางคนไม่ค่อยรู้จักแต่ถ้าเกิดอย่างที่ผม คิดไว้เลยก็คือเป็นมหัศจรรย์มากที่อย่างน้องไกด์เนี่ยอยู่ในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยแล้วเข้าไปทดลองทำแล้วทำได้ออกมาดีด้วยอันนี้คือเราได้เห็นแล้วว่าถ้าเยาวชนเรา เด็กๆที่รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยถ้าเราโดยตั้งใจแบบน้องไกด์อย่างเงี้ย สักไม่ต้องเยอะเอาสักกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเงี้ยวัฒนธรรมเราหรือการแสดงอะไรของไทยมันอยู่ได้ผมว่าอยู่ได้ต่อไป
ครับผมมีอะไรจะพูดถึงครูครับ
ก็อยากขอบคุณครูหมูแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานตะกี้ทุกคนมากครับที่แบบคอยช่วยเหลือคอยสอนรู้สึกว่าแบบเหมือนเราเป็นกันเองเหมือนเป็นครอบครัวกันเองครับยิ่งเขาแบบเหมือนสอนเหมือนครอบครัวเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกอยากเรียนรู้มากขึ้นยิ่งรู้สึกว่าสนุกไปกับมันมากขึ้นครับ
ครับผม
เพราะถือว่านี่เป็นครั้งหนึ่งของชีวิตเลยนะ
ใช่
และครั้งแรกเลยนะ
ขนาดเรายังไม่มีโอกาสได้ไปทำแบบนี้นะ
เฮ้ยมีโอกาสจะไปไหมผม มาเลยหมูเลยขอเบอร์เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนเรารุ่นอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะได้ไปเรียนรู้ไปศึกษาอะไรที่เป็นไทยๆเนี่ยอย่างนี้ก็คือว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวนะในบรรดากลุ่มวัยรุ่นที่เขาได้เป็นตัวแทนนะมันเป็นโอกาสพิเศษซึ่งผมว่ามัน
ครับหาได้ยาก อย่างนี้น่าสนับสนุนแต่อย่างพี่มันน่าจะเป็นภาระสำหรับผมมากกว่า น่าจะเป็นภาระ
อาจารย์เปลี่ยนคำว่าภาระเป็นพวกภารกิจอะไรนี่ก็ได้นะฮะ
เป็นภารกิจพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้
นะมันเหมือนเป็นภาระหนักสำหรับอาจารย์นะ
ครับผมเอานี่คือศิลปะของไทยเรานะครับ
ครับ
มีเยอะเหลือเกินนะฮะอย่างน้อยนะครับเราต้องการให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้สืบสานต่อ หรือเป็นอย่างนี้แล้วของไทยเราจะยืนอยู่ยืนยงคู่ไทยเราไปตลอด
เนาะ
นี่คือศิลปะของบ้านเราไทยเรา
ครับเหมือนที่คุณครูหลายท่านก็บอกว่าดูเหมือนเริ่มต้นยากแต่ถ้าคุณทำได้ หัวใจคุณยิ่งใหญ่มาก
ครับผมวันนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับครูหมูจรัญนะฮะจากหนังใหญ่วัดขนอนครับและขอบคุณน้องไก่ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครูครับ
ขอบคุณครับ
น้องไก่ครับ
เอาเดี๋ยวพักสักครู่ให้ไก่ไปบิดขาหน่อย
ครับผม ขาสั่นนวดยาหมองเนี่ยมองนวดหน่อย
มองนวดหน่อยนะฮะพักกันสักครู่ครับคุณพระช่วย
หน้าขาวราวชุบแป้ง ถ้าปากไม่แดงก็ไม่มีแรงจะไป แต่งตัวยั่วราคะ
ฉันว่ายั่วโทสะน่าจะใช่